เบิ่งเด้อพี่น้อง ตะกี้ถ่ายให้เบิ่งแต่ยามกลางคืนยามมื้อแลง ประมาณทุ่มหนึ่งนี่ยามกลางเว็น ประมาณ5 โมงเช้าพี่น้อง เบิ่งจุดนี่คันยามมื้อแลงมันสิงามเด้ มองตึกนี่ อันนี้เนี่ย ประมาณ5 โมงเช้า รถก็สิบ่หลายปานใด เราสิย่างออกมาเบิ่ง แดดแฮงแฮงมื้อนี้ บ่เห็น ผู้ถ่ายก็บ่เห็นรูปเลยว่ะ เพราะว่าแดดมันส่องหลาย แดดแฮงแฮง ผู้ถ่ายจะว่าตาหยีวันเถาะ เบิ่งก้อนเมฆดิพี่น้องเหนือตึกกัน ก้อนเมฆขาวๆบ่แม่นก้อนขี้ฟ้าก็บ่จักดอก เบิ่งนี่ ก้อนขี้ฟ้าพี่น้อง งามบ่งามบ่ เหนือตึกเหนือตึกเด้ ตึกก็สูงสูงคนไทยจนแหงนหน้าแท้แล ให้เบิ่งมุมตึกที่สวยงาม เบิ่งท้องฟ้านำพร้อมเบิ่งที่ ก้อนเมฆสีขาวๆคือก้อนขี้ฟ้านี่ล่ะพี่น้องเบิ่งเอาเด้อ ผู้บรรยายก็บรรยายถูกแน่ผิดแน่ก็ อัตภาพคือว่าล่ะความรู้ เกี่ยวกับไปฝนฟ้าอากาศก็บ่เท่าใด ก้อนเมฆตรงนั้น ก้อนเมฆลอย ลอยเรื่อยเรื่อยไป